สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากับความสดใสสวยงามวิ้งวิ้งนะคะ สังเกตวันนี้หน้าเราก็จะบานแข่งกับดอกไม้นิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> เรามีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่วันนี้น้องแอสโตรพร้อมใจกันบาน เป็นสวนเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ นี่เลย สีดอกสีชมพูนะคะ ชมพูเข้มแล้วก็ขีดขาวนะคะ เป็นดอกแรกของสวนเรานะคะ ที่มีสีสดใสแบบนี้ก็ เลยตื่นเต้นเป็นมากกว่าปกตินะคะ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะ เพราะว่า ก็ปกติก็มีแต่สีเหลืองอย่างเงี้ยนะคะ ก็ครั้งแรกเลย ก็ขอตื่นเต้นนิดนึงนะคะ สวนอื่นเขาอาจจะมีสีชมพูสีแดงอะไรกันเยอะแยะแล้วนะคะ นอกจากน้องแอสโตรวันนี้เราก็จะมีบอลเดียนัมด้วยนะคะ ที่ ดอกสวยมากๆเลย พร้อมใจกันบานนะคะ เป็นคู่ แล้วก็มีช้างด้วยนะคะ มีช้างน้องช้างดอกเหลือง ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะผสมเกสรให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยผสมเกสรก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เราก็เริ่ม จากแอสโตรเลยละกันนะคะ คือเขาก็จะมีเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างที่ชัดๆ พอดีเมื่อกี้นี้ กล้องเรา <laughs> ไม่ได้องศานะคะ เราก็เลยต้องอัดคลิปใหม่เกสรตัวผู้ของตัวนี้ก็เลยหายไปแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูเกสรตัวผู้ของ ตัวแอสโตรวี นะคะ ค่ะนี่คือเกสรตัวผู้เขาก็จะอยู่ตรง กลีบข้างนอกนะคะเขาเรียกว่าอะไรเกสรที่เยอะๆแบบนี้ค่ะ หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คืออาบละอองเรนูนะคะ เราอยากให้ V มีดอกสีชมพูแล้วก็ นะคะใส่ V เข้าไปในนี้ คือแล้วแต่จินตนาการเลยนะคะ เราอยากจะได้ลายแบบนี้ อยากจะได้ดอกแบบนี้ ก็เอาผสมกัน ซึ่งบางที ก็เป็นไปตามจินตนาการของเราหรือบางทีก็อาจจะไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกทำเรื่อยๆ แล้วก็ จดบันทึกค่ะ การจดบันทึกสำคัญนะคะ ก็จะทำให้เรา จำได้ว่าเราผสมตัวไหนไปกับตัวไหนแล้วผลลัพธ์ ให้ลูกแบบไหนนะคะ ซึ่ง ในวันนี้เราก็ไม่ได้จด <laughs> จริงๆเราควรจะจดแต่วันนี้เราก็ไม่ได้จดนะคะ เราก็จะใส่ส่วนใหญ่เราจะใส่ V เข้าไปให้ เพราะเราอยากจะได้ V อันนี้แฟด ตัวนี้อย่างตัวนี้นะคะเป็นนูดัม นูดัม 1 2 3 4 2 4 นูดัม6ภูค่ะนูดัม6ภู เราก็จะใส่ V เข้าไปนะคะโดยหวังว่า เขาจะให้ลูกเป็น V นูดัม ซึ่งราคาก็ค่อนข้างแรงนะคะ จะหมดแล้ว น้องวีเกสรน้องวีจะหมดแล้ว เดี๋ยวแล้วทีนี้สำหรับวีนะคะเราอยากได้ดอกสีชมพู เราก็เอาดอกสีชมพูมาใส่ เวลาในการผสมเกสรนะคะที่ดี ช่วงประมาณช่วงบ่ายอะค่ะ บ่ายสองบ่ายสามอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าผสมในโรงเรือนนะคะเราก็อาจจะน็อกแดด <laughs> ได้ดังนั้นเราจึง ย้ายเข้ามาผสมในร่มนะคะ ว่าหมดแล้ว ไม่เป็นไรเอาเกสรโออิโบะก็ได้ค่ะ นี่ใส่แล้วอันนี้ใส่อันนี้ยัง แล้วก็อยากจะได้แฝดโออิโบะมั่ง แฝดเว้าด้วยนะคะตอนนี้ ง่ายๆนะคะการผสมเกสรใครๆก็ทำได้ค่ะ ใครๆก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าจะสวยหรือไม่นั้นก็อยู่ที่ต้นทุนนะคะ ต้นทุนของแม่พันธุ์ที่เรามี แล้วก็ความขยันในการ จดคู่บรีดนะคะคู่ผสม อย่างของเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าไม่ได้มีคนงานช่วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยได้จดนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดี <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าเราเอาความสะดวก จริงๆเราจะผสมหลายหลายสลับกันไปสลับกันมาก็ได้นะคะ บางที เขาอาจจะให้ดอกหลายให้ลูกหลายแบบก็ได้เนอะ อันนี้ไม่แน่ใจต้องลองนะคะ ต้องลองดู เสร็จหรือยังเอ่ย นี่ผสมแล้ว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  ตัวไหนที่ดอกสวยๆเราก็เอาใส่หลายตัวหน่อยนะคะ เท่าที่เกสรเขาจะมี ดอกสวยๆต้นสวยๆค่ะ เราก็ เอาเกสรตัวผู้เขาใส่ ผสมกับหลายๆตัวหน่อย จริงอยากให้สองต้นเนี้ย ได้ลูกด้วยกันมากเลย สิเราพยายามสิเพราะว่าเกสร ตัวผู้ของตัวนี้หมดไปแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นคิวของบาลเดนัมบ้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับการผสมเกสรสวนดอกไม้ของเราในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่ฝึกการผสมเกสรของสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะบันทึกแล้วก็จดจำนะคะว่าแม่ตัวไหนที่คู่กับ ตัวไหนพ่อตัวไหนนะคะที่เขาให้ลูกออกมายังไงนะคะก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะหากว่าท่านผู้ชม นะคะมีคำติชมก็ สามารถที่จะใส่ในคอมเมนต์นะคะของเรา หรือ สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับเราได้ที่เพจแคคตัสอุดมสุขค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องของเราด้วยนะคะ <laughs> เรามีสมาชิก มา say goodbye ด้วยค่ะ มีเสียงเครื่องบินด้วย โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายลักกี้บ๊ายบายแล้ว ลักกี้บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย